ได้เรือจิ๋วมาจะแรงหรือเปล่า โอเค ไหนลองวางลงไปสิลูก
สวัสดีครับกลับมากับช่องไลฟ์บุญนะครับ
วันนี้นะคะดาก้าเนี่ยได้เรือจิ๋วมา แต่ว่าเราเคยรีวิวเรือบังคับไปหลายเทปแล้วเนาะ
ครับ
นอกจากเรือบังคับเนี่ยสมัยแรกๆเลยเราก็ทำเรือป๊อกแป๊ก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
พ่อเผา
pop pop boat นะคะ
อันนี้เป็นเรือป๊อกแป๊กที่คุณพ่อซื้อมานะฮะมาจากประเทศไทยนะครับผมจุดเทียนในนี้นะฮะ นั่นแหละครับ สนุกไหมลูก
สนุกครับ
สนุกเหมือนตอนน้ำท่วมที่เมืองไทยเลยสมัยก่อน
ใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็อยากให้ไปดูนะคะ นั่นเป็นคลิปแบบแรกๆของเราเลยแต่ว่าเราเคยรีวิวเรือที่แบบไปเร็วมากๆอ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเรือ 83 เซนนะครับผมเป็นเรือแรงสูงมีใบพัด2อันปูดปูดปูดใบพัดเหล็กนะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราต้องไปที่บ่อน้ำเลยใช่ไหมครับเพราะเรือเนี่ยบังคับแล้วเป็นเรือที่ใหญ่
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยเป็นเรือเล็กเราอยากจะรู้ว่าเรือเล็กเนี่ยจะแรงหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปบ่อใหญ่นะ เราจะไปลอยเรือนี้ที่ไหนครับ ลองดูอะ
ในอ่างครับ
ในอ่างของดาก้า
ครับ
เราจะพาเรือนี้ไปลองแล่นดูในอ่างของดาก้าไหนดาก้าลองขอดูสิครับว่ามันใช้ยังไง ดาก้าทำให้ดูหน่อย
ก็ ทำแบบนี้นะครับ เห็นไหม
หมุนตรงนั้นใช่ไหมลูกโอเค
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนไขลานเนาะ แต่อยากรู้นะว่าเรือลำนี้จะวิ่งเร็วหรือเปล่า แล่นเร็วหรือเปล่า โอเค งั้นเราไปที่ห้องน้ำกันเลยโอเคครับ
เข้าไปเลย
ดาก้าจะต้องเปิดน้ำก่อน
ครับ
เดี๋ยวรอน้ำแป๊บนึงเนาะ เป็นไงครับ น้ำพอยังลูก
ก็พอแล้วนะครับ
ไหนแม่ดูซิ โอเค ได้แล้วเนาะ โอเค
เย้
งั้นดาก้า ลองหมุน ขอหมุนให้ดูอีกทีครับ หมุนให้ดูอีกทีหนึ่ง
ทำแบบนี้ครับแล้วก็หมุน
โอเค ไหนลองวางลงไปสิลูก ฮะ ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะลูก
อันนี้มันพังนิดหน่อยครับ
ไหนลองอีกอันสิ ลองอีกอัน
ครับเดี๋ยวเราลองอีกอันนะครับ
อ่ะพอแล้วลูก อ๋อ ไปแล้ว
อันนี้มันดีสำหรับเด็กครับ
ดีสำหรับเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะอันนี้ไม่ไปเร็วแบบ นี่มันแบบแค่นิดหน่อยครับ
ไหนขอดูอีกทีได้ไหมลูก ขอหมุนแล้วดูอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
นี่น่าจะพ่อหลุยน่าจะซื้อมาประมาณ 20 บาท เหมาะกับเด็กๆจริงๆด้วยจมไปแล้ว
ครับ
ก็คือมีใบพัดด้านล่างไหนขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมลูกนี่นะคะมีลานให้ขายไหนลานนะคะขายลานตรงไหนคะเมื่อกี้
ตรงนี้ครับ
ข้างบนแล้วก็ด้านล่างมีลานใบพัดเนาะ แต่พอโดนน้ำจริงๆก็ไปไม่แรงเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับ
พ่อซื้อมาน่าจะประมาณ20 บาท
ครับ
ก็คุ้มสำหรับเด็กๆพอเล่นได้
ใช่ครับคุ้มครับ
ตอนเด็กๆอ่ะดาก้าชอบเล่นของเล่นในอ่างจำได้ไหม
ครับชอบเล่นมากๆเลยครับ
ใช่ไหมจริงๆอันนี้ก็เล่นแล้วก็ปลอดภัยเนาะ
เย้
ใช่ไหมเพราะว่ามันไปแบบเบาๆไม่ค่อยแรง
ครับ ครับ
เนาะก็ใครชอบเรือก็ซื้อมาเล่นแบบขำๆสนุกๆได้
ครับ
20 บาทแล้วก็ใครชอบเรือใหญ่และอยากให้เรารีวิวเรือใหญ่เรือบังคับให้ทำไงลูก
กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
นะกดไลค์เยอะๆนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพ่อหลุยเจอเรือบังคับใหญ่ๆแรงๆจะซื้อมารีวิวให้ดูนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายปู เปียกอ้อ